สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon โฟร์ นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปขอขับหน่อย EP สาม นะครับ เนื่องจากมีคนขอคอมเมนต์เข้ามานะครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่า ขอให้เอา Huracan Performante หน่อยครับพี่ ในประมูลมันหายากมากเลยครับ ไม่ค่อยมีคนลงนะครับ นี่ตามนี้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาขับเจ้าตัว Performante กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่เห็นเป็นลายแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมอะไปโหลดลายมานะครับ โหลดลายจากคนที่เขาแต่งเอาไว้นะครับ ตัวนี้เป็นลาย เอส ที โอ ตัวล่าสุดนะครับของ Lamborghini นะครับที่เพิ่งออกมานะครับผม อ่า รถคันนี้นะครับมันพิเศษยังไงนะครับ มันพิเศษตรงที่มันต่างจาก Huracan ตัวเดิมก็คือมันมีสปอยเลอร์ที่เป็นคาร์บอน แล้วก็ตัวสเกิร์ตท้ายนะครับที่เป็นคาร์บอน เป็นลายหินอ่อน แล้วก็มีระบบ เอ แอล เอ นะครับ เป็นระบบจัดการลมนะครับ สมมุติว่าถ้าเราเลี้ยวขวานะ มันจะตัดลมฝั่งซ้ายออกนะครับ ทำให้เลี้ยวขวาได้ง่ายขึ้นนะครับ มันจะเป็นตัวพยุงช่วย ทำให้รถควบคุมง่ายขึ้นนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขับกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในตัวเจ้า Performante คันนี้นะครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ไม่มีขายใน Auto Show เราต้องประมูลออกมาอย่างเดียวนะครับ สำหรับในเกมนี้นะ ลองสังเกตนะครับ ภายในเนี่ย มันจะมีลายคาร์บอนอ่อนนะครับ เห็นไหม ขวามือครับ ตรง ตรงแอร์ แล้วก็ตรงด้านข้างนะครับ ตรงคอนโซลเกียร์ข้างล่างนะครับ ถือว่ารถในเกมนี้นะครับ เขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยนะครับ ก็สมอยู่กับราคาเป็นพันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขับให้ดูนะครับ ว่าเจ้าคันนี้มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอไป ขอไปทางตรงก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเล่าสเปคคันนี้ที่ผมทำให้ฟังนะครับ รถคันนี้นะครับ ผมวางเครื่อง วี สิบสอง นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ คันนี้เป็นทวินเทอร์โบนะครับ torque ของมันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ส่วนเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง หกจุดห้า ลิตร วี สิบสอง นะครับ อ่าขับเคลื่อนสี่ล้อเดิมโรงงานนะครับคันนี้มันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยางเดิมนะครับยางที่ติดมากับรถในเกมเลยแล้วก็ ตัว ชุดแต่งนะครับเดิมทุกอย่างนะครับแม็กเดิมสเกิร์ตเดิมสปอยเลอร์เดิมเดิมทุกอย่างนะครับ ก็ข้อแตกต่างนะครับตัวนี้นะครับข้อแตกต่างระหว่างตัวเดิมนะครับผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับ แล้วก็ ตัวคาร์บอนดินอ่อนข้างในนะครับ ราคารถจริงนะครับที่เห็นนะที่ผมเคยเห็นนะ มันประมาณสามสิบสามล้านนะครับ ทางด่วนก็จะรถเยอะๆหน่อย โคตรแรงนะครับ โคตรแรงเลย จากไลฟ์สดวันนั้นนะครับผมวางเครื่องตัว วี สิบสอง Racing ไป มันได้ไม่ถึง สี่ร้อยสามสิบ นะครับมันวิ่งได้แค่ สี่ร้อยสิบ แต่ว่ารถคันนั้นนะครับ torque มันจะเยอะนะครับแล้วก็รอบมันจะมาไวหน่อย นะครับของเมื่อคืนนะครับไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายนอกรถกันนะครับ แรงใช้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากเห็นรถอะไรอีกนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมคันนี้ก็ผมจัดมาตามคอมเมนต์เนาะ ตามคอมเมนต์ของคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนักเลงสามเกียร์ อี โว นะครับ คันนั้นคันเหลืองๆนะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวผมทำ top speed ให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอเปิด ตัวเข็มไมล์ โอเคนะครับ เราก็มาเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว เดี๋ยว ลองหวดให้ดูนะครับ โอเค สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ที่จริงมันจะได้ สี่ร้อยสามสิบสาม โดยประมาณนะครับ สำหรับใครที่อยากเห็นคันไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายวิดีโอกันนะครับ